สวัสดีครับผมช่างแต๊กช่างซ่อมวิทยุสื่อสารนะครับวันนี้เรามาดู SPENDER TM-591DTV กันนะครับ ก็เครื่องโมบายนะครับเป็นของไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอจะมีสาระความรู้มาแบ่งปันเพื่อนๆกันได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้นะครับประเด็นหลักสำคัญ ของคลิปนี้ก็คือการเปลี่ยน IC ขยายเสียงนะครับหรือว่าวงจรการทำงานของมันนะครับตัวนี้คือตัวที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ มันเกิดอาการแบบนี้ครับก็คือ มันร้อนๆนะร้อนๆแล้วก็เสียงก็ดับไปเป็นบางครั้งนะครับไม่ได้เป็นทุกครั้งด้วยนะ ก็จะขอเล่าประวัติศาสตร์ตัวนี้นิดนึงนะครับ พี่เขาไปเปลี่ยนลำโพงมานะครับที่ร้านอื่นนะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนได้แป๊บเดียวเสียงก็ไม่ดังอีกแล้วนะครับแล้วก็พอดี พี่เขาขับรถทัวร์นะเขาก็มาส่งน่าจะเป็นเด็กนักเรียนมาเข้าค่ายมั้ง นะเขาก็เลยแวะมาให้ดูนะครับ ผมก็โอเคขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูนะ ก็ผมก็เจอตัวนี้นะครับ แจ็คตัวนี้ เสียงมันไม่ยอมผ่านนะครับ นะเหมือนกับว่าไอ้ตัวที่มันเป็นขยักข้างในเนี่ยมันเดี๋ยวแตะเดี๋ยวไม่แตะนะเพราะว่าผมเช็คที่ตัว IC ขยายเสียงเนี่ยมันมีเสียง output ออกมาแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ผ่านแจ็คตัวนี้อ่ะผมก็เลยถามพี่เขาจะต่อตรงไหมนะครับต่อตรงนี้ก็คือจะทำให้ตัวเสียงเนี่ยเวลาที่เราเสียบแจ็คเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ตัดลำโพงในมันก็จะดัง2ลำโพงเลยนะครับวันนั้นก็เร่งด่วนด้วยแหละนะก็โอเคก็จำตรงไปนะครับพี่ก็เอาไปใช้นะ ในสักพักเดียวเองนะครับพี่เขาก็ ไปกลับบ้านเขาไปแล้วนะอยู่ต่างจังหวัด นะครับอยู่คนละจังหวัดกับผมไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันไม่ดังอีกแล้วนะครับ ก็เลยโอเคส่งพัสดุมานะครับ เอามาให้แก้ไขนะ ก็ ผมก็เจอว่าตัวเนี้ย ตัว IC เนี่ยในจังหวะแรกเลยเนี่ย ไม่มีเสียงออกมานะครับพอกำลังจะหาว่า Input ไฟเฟยเป็นยังไงกำลังจิ้มจิ้มอยู่มันก็มานะครับ ก็เลยคิดว่าโอเคคุยกับลูกค้าแล้วว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้แล้วแหละ นะ เพราะว่า ไอ้ที่ตอนเนี้ยเสียงมันออกมาเนี่ยไม่รู้มันจะเป็นอีกเมื่อไหร่นะครับ เพราะให้จะให้รอให้มันเป็นอีกเนี่ย ก็ไม่รู้มันจะเป็นที่เราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเปลี่ยนเผื่อไปเลยนะครับ แต่เท่าที่ผมจับอาการได้นะตัวเก่าเนี่ย มันจะร้อนนะครับ มันจะร้อนแบบว่า เวลาเราพูดอะ เวลาที่ IC ขยายเสียงทำงานเนี่ยก็คือเวลาที่เราพูดเข้าไปแล้วเสียงออกลำโพงใช่ไหมเราก็จับตัวพูดไม่กี่ประโยคเอง IC นี่ร้อนแบบ นิ้วแตะไม่อยู่อะต้องถอนนิ้วออกเลยอะร้อนระดับนั้นเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าปกติอะ IC ขยายเสียงรุ่นนี้มันร้อนขนาดนี้หรือเปล่าใช่ไหมก็โอเคลูกค้าก็สั่งให้เปลี่ยนอยู่แล้วก็เลยลองเปลี่ยนนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามันความร้อนมันน้อยลงนะ เสียงเท่าเดิมนะครับพูดเหมือนเดิมแต่ว่าเอานิ้วแตะดูเนี่ย นะแล้วก็ ดูความร้อนดูอะไรเงี้ยมันก็ไม่ร้อนนะมันก็แค่อุ่นๆอุ่นๆนะครับ ก็เลย ฟันธงว่าโอเค IC เนี่ยน่าจะมีปัญหาแล้วแหละแต่มันดันไม่เสียแบบขาดไปเลยไง บางทีสักพักหนึ่งเขาก็กลับมาดังอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่แรกเนี่ยที่พี่เขาเอาเปลี่ยนลำโพงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าร้านที่เขา เอาไปเปลี่ยนลำโพงเนี่ยเขาผิดนะครับ เขาอาจจะเจอว่าลำโพงมันขาดจริงๆก็ได้นะครับ ใช่ไหมแต่แล้วพอมาเจอที่ผมเนี่ย ผมก็เจอว่าไอ้ตัวเนี้ยเสียงมันไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านแจ็คนะ อ่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่มีใครผิดนะครับอาการแบบนี้นะอาการมันเป็นๆหายๆนะเราก็ซ่อมไปตามที่เจอนะครับ ช่างแต่ละคนที่ทำเนี่ยเขาก็ไม่ได้มั่วหรอกเขาก็ซ่อมไปตามอาการที่เจอแล้วพอทำแล้วมันหายมันก็ควรจะต้องจบถูกไหมแต่ถ้ามันไม่จบอ่ะ มันก็ ดูกันต่อไปนะครับว่าอะไรมันเป็นอะไรแค่นั้นเองนะครับทีนี้พอมาที่ผมอีกรอบนึงเนี่ย ผมก็ประเมินว่าตัวนี้เสียนะก็ทำการเปลี่ยนนะครับ IC ขยายเสียงเนี่ย มันเป็นแบบ คล้ายๆขาตะขาบเห็นไหม ซึ่งถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนตาม step ปกติก็ต้อง แกะออกมาหมดบอร์ดเลยนะเหมือนตอนเปลี่ยนลำโพงเลยเพราะว่ารุ่นนี้ลำโพงอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านที่เปิดมาแล้วเจอเลยนะเจอแผงเลยเนี่ยลำโพงไม่ได้อยู่ด้านนี้นะของรุ่นนี้บางรุ่นลำโพงก็เปิดมาปุ๊บก็เปลี่ยนลำโพงได้เลยแต่รุ่นนี้ไม่ได้นะต้องแกะออกมาหมดเลยนะครับถึงจะเปลี่ยนลำโพงได้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าจะเปลี่ยน IC ขยายเสียงตาม step ปกติเนี่ยก็ต้องพลิกแผงออกมานะครับแล้วก็ดูดขาออกถูกไหม แต่อันนี้ผมก็ไม่อยากให้มันช้ำมากนะครับเพราะว่าถ้ารื้อเข้ารื้อออกบ่อยๆเนี่ย โดยที่มันไม่จำเป็นเนี่ย มันก็ช้ำได้เพราะฉะนั้น ผมก็ตัดขานะครับแล้วก็ค่อยๆคีบขาออกแล้วค่อยใส่ตัวใหม่ลงไปนะครับ แต่จะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับใครที่มา ดูมาถึงตรงนี้แล้ว ไปลองตัดแล้วทำตามบ้างก็แนะนำว่าทำอย่างระมัดระวังนะเพราะว่าถ้า เรา มือไม่นิ่งพอหรือว่าทำพลาดทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวบอร์ดมันจะเสียหายได้ก็ยังไงก็ให้ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าจะทำโดยวิธีที่ว่าตัดขาเอาจากฝั่งนี้เลยโดยไม่ต้องพลิกบอร์ดออกมานะ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่น่าสนใจของ IC เบอร์นี้กันบ้างนะครับ ถ้าดูอันนี้เป็นตัวเก่านะครับถ้าดูเบอร์ที่ตัวถังเลยเนี่ยไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะผมอ่านให้ฟังแล้วกันก็จะเป็นเบอร์1517นะครับเอาเป็นว่าเบอร์ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเบอร์ IC ขยายเสียงของตัวไอ้591ตัวนี้นะครับ การทำงานของมันเนี่ย ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเรามอง จากฝั่งนี้มันก็คือขา1ถูกไหมเพราะว่าตัว mark ตัวถังเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นด้านนี้จะเป็นขา1นะครับถ้ามองจากพื้นฐานการดูขา IC ถูกไหม ทีนี้ ฝั่งเนี้ย ต้องบอกกันว่าฝั่งนี้ไม่ได้ใช้นะ ถ้าผมอ่าน service manual ไม่ผิดเนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่มีเสียงเข้าออกอะไรทั้งนั้นนะเราจะใช้ขาฝั่งเดียวนะครับก็คือขา1ถึงขา9นะครับ ทีนี้ในแต่ละขามันทำงานยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมา ไขนะครับความลับให้ฟังนะครับเพราะว่าเพิ่งทดลองเมื่อกี้เองนะ ขาที่1นะครับ ตัวนี้ก็คือขา Input นะ ขา Input ตัวเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาขยายความใหม่ที่หลังดีกว่าเอาทั้งหมดก่อนแล้วกันเนาะ ขา1นะครับกับขา9เนี่ยมันจะเป็นขา Input นะครับ Input เสียงนะ หรือให้พูดง่ายๆก็คือเสียงที่ยังไม่ได้ขยายนั่นแหละเป็นเสียงเบานะครับ เข้ามาที่ขานี้นะ ขาคู่นี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นขา7ก่อนขา7ก็คือขานี้นะครับเวลาเรานับก็นับไปตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7นะครับ ขาที่7เนี่ยก็จะเป็นขาไฟเลี้ยงนะครับพอเวลาที่เปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยก็จะมีไฟมาเลี้ยงประมาณ12โวลต์นะครับหรือว่าเท่าแรงจ่ายตลอดเวลาจ่อไว้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องโมบายมันไม่จำเป็นต้องประหยัดพลังงานเหมือนเครื่องมือถือถูกไหม ตอนนั้นก็จ่ายไฟแช่ไว้ได้เลยนะครับระบบการทำงานของเขานะ ขาที่5นะครับขาที่1 2 3 4 5นี่ขาที่5กับขาที่2นะครับเป็นขา ground นะก็คือต่อลง ground ไว้เลยนะครับต่อเข้ากับตัวถังของเครื่องเลยนะ แล้วก็ขา output ก็จะเป็นขาที่4นะครับกับขาที่6ก็จะเป็นเสียงที่ขยายออกไปนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกจะเอาความลับมาบอกเพื่อนๆนะครับความจริงก็ไม่ใช่เรื่องลับหรอกแต่เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งรู้นะก็คือมันมี2ชุดเนี่ย ที่ว่ามี1กับ9ใช่ไหมแล้วก็มี4กับ6เนี่ย นะ มันแยกเป็น2ชุดเนี่ยก็คือชุดหนึ่งเนี่ยมันมาออกที่ลำโพงนะครับ ชุดหนึ่งมาออกที่ลำโพง อีกชุดหนึ่งเนี่ยมันมาออกที่ลำโพงตรงหัวไมค์แยกกันนะครับ ทดลองแล้วนะครับว่าเป็นตามนั้นจริงนะเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ เปิดเครื่องก่อนนะ อันนี้ผมปรับ squelch เหลือ0ไว้นะให้มันมีเสียงซ่านะครับ นี่เร่งเสียงก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเบาไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเช็คเสียงให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวเช็คเสียงที่ผ่านเครื่องขยายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คด้านสัญญาณเบานะตอนเนี้ย ผมปิดไว้นะครับ ผมปิดลำโพงตัวนี้ไว้แล้วดูว่ามันดังขาไหนบ้างนะ เดี๋ยวผมจะเช็คขาหนึ่งก่อนนะครับ ขาหนึ่งเนี่ยก็เป็นขา input เหมือนกับขา9นะครับแต่เดี๋ยวดูนะว่าขา9เนี่ยมันจะไม่ดังนะครับเพราะว่ามันแยกชุดกันนะ ที่ผมทดลองมาเนี่ยก็คือไอ้ลำโพงตัวเนี้ย นะ มันเป็นของขา9นะครับถ้า input 9ไม่มา ตัวนี้ก็ไม่มานะครับถ้าเราไปสั่งให้เปิด ที่หน้าเครื่องเนี่ยให้มันออก ลำโพงนี้นะครับ input ของขา9เนี่ยถึงจะมานะครับเดี๋ยวดูแบบ ปิดลำโพงนี้ก่อนว่าไหนออกบ้างนะครับขาที่1นะครับเช็ค ได้ยินใช่ไหม เสียงที่ไอ้เครื่องขยายเสียงของผมเนี่ยดังนะครับจับได้ที่ขา1นะแต่ที่ขา9เนี่ยจะไม่เจอ เห็นไหม ขา9จิ้มไปไม่ดังนะครับเงียบ เงียบนะ ทีนี้ต่อไป ไอ้ขาเอาเนี่ยที่เป็นขา4กับขา6เนี่ยขา4เนี่ยนะครับ ขา4มันก็จะขยายมาจากขา1นะ เดี๋ยวเช็คขา4นะครับ เห็นไหม ดังเลยนะครับ ถ้าเป็นขา6นะครับ เงียบเห็นไหมเพราะว่า input ขา9เนี่ยไม่มาขา6ก็ไม่ขยายเพราะว่า เดี๋ยวเบาเสียงนี้ก่อนนะเพราะว่าขาที่9เนี่ยมันเป็น input แล้วก็มาออกที่ขาที่6นะครับ การทำงานของมันคือแบบนี้ ถ้า เป็นของขา input ของขาที่1เนี่ยก็คือมาขยายออกที่ขา4นะครับ ซึ่งไอชุด input 1 กับ output 4เนี่ยมันก็เป็นของลำโพงในเครื่องนะครับ ส่วน input 9 แล้วก็มาออก out ที่ขา6เนี่ยก็คือมาออกที่ ลำโพงที่หัวไมค์นะครับแยกกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันข้อมูลของตัว วงจรขยายเสียงนะครับของ IC รุ่นนี้กับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูกันหน่อยว่าถ้าผมเปิด นะครับให้ตัวไมค์เนี้ย มันมีเสียงเนี่ย ตัว Input Output เนี่ยมันจะออกตามจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะ มองไม่ค่อยชัดต้องขออภัยนะครับเนี่ย ปึ๊บโอเคมุมนี้น่าจะเห็นนะ กด ตัวนี้นะเมนูที่55นะครับกดเข้าไป off อยู่เห็นไหม เราก็ on นะครับ เมนูนี้ถ้าปรับให้เป็น on ก็คือให้ตัวลำโพงที่ไมค์เนี่ยมันมีเสียงด้วยนะครับ ซึ่งเวลาที่มันดังพร้อมกันเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ยินหรอกนะครับ เพราะว่าตัวลำโพงในเครื่องมันดังกว่า นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถามว่าถ้าถอดตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะฟังเสียงลำโพงที่หัวไมค์อย่างเดียวได้นะครับแต่ว่าพอดีเดือยมันหักนะครับแล้วผม เอากาวยูฮูมาหยอดล็อกไว้นะครับผมไม่อยากถอดเข้าถอดออกแล้วนะก็เอาเป็นว่าออนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเสียงมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเร่งเสียงก่อนนะ เมื่อกี้นี้ ตอนที่ยังไม่ได้เปิดให้ เสียงมันออกลำโพงที่หัวไมค์เนี่ย ขาหนึ่ง ไม่ใช่ขาหนึ่ง ขา9กับขา6เนี่ยไม่มีมาถูกไหมตอนนี้จะมาแล้ว จิ้มฟูนะ เห็นไหมมาแล้วได้ยินนะฮะ แล้วก็ขา6มาแล้วเห็นไหม เนี่ยขยายออกมาแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นกระดาษโน้ตนะครับที่ผมจดไว้ดูเองแบบงูงูปลาปลานะครับเผื่อ ใครจะจับประเด็นไม่ทันนะครับก็ มาลองดูตามผมก็ได้นะครับ เราไปกดพอสแล้วดูเอาก็ได้นะครับ ถ้าให้สรุปอีกทีนึงนะครับก็คือชุด1กับ4เนี่ยเขาจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ เวลาที่มี Input เข้าที่ขา1ก็จะขยายออกขา4นะครับขา4ตัวนี้ก็จะไป ขยายเสียงให้กับลำโพงดอกข้างในเครื่องนะครับ ส่วนถ้าเราปิด ไม่ให้ตัวหัวไมค์มันมีเสียงเนี่ย Input ที่ขา9เนี่ยก็จะไม่มานะครับเพราะฉะนั้นขา6ก็จะไม่มีขยายออกไปเสียงที่ดอกลำโพงของที่หัวไมค์ก็จะไม่ดังนะครับเมื่อไหร่ที่เราไป กดเมนูที่หน้าเครื่องนะครับให้มีเสียงออกที่หัวไมค์ด้วยนะครับ Input ก็จะจ่ายมาที่ขา9แล้วก็ขยายออกขา6นะครับ แล้วก็จะทำให้ทั้งตัวลำโพงแล้วก็ลำโพงในแล้วก็ลำโพงที่หัวไมค์เนี่ยดังพร้อมๆกันนะครับก็ประมาณนี้นะก็คือเขาจะแบ่งเป็น2ชุดแบบนี้นะครับส่วนฝั่งตรงข้ามก็อย่างที่บอกนะไม่ได้ต่อใช้อะไรเลยนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะจะเป็นลักษณะนี้ครับ ส่วนเวลาที่ใครเจอปัญหาเสียงไม่ดังนะครับก็ค่อยๆเช็คไปนะครับ ตัวสัญญาณเบานะ ตัวเสียงเบาเนี่ย ขา1กับขา9เนี่ยก็ให้ใช้ตัว เครื่องขยายเสียงที่มีวงจรขยายแล้วมาจิ้มดูนะครับ นะกราวก็คีบกับเครื่องนะครับด้านสัญญาณเสียงก็มาจิ้มดูว่ามีเสียงดังหรือเปล่านะถ้ามีก็แปลว่า input เข้ามานะครับจากนั้นก็ไปดูไฟ12โวลต์ถูกไหมไฟ12โวลต์ก็คือขาที่7เนี่ยขาที่7เนี่ยก็ดูว่ามีไฟมาเลี้ยงหรือเปล่านะครับเราก็ไปดูที่ output เนี่ยเราจะใช้เป็น ตัวชุดที่มีขยายเสียงหรือว่าเป็นดอกลำโพงเปล่าๆก็ได้นะครับก็คือเอาขั้วลบเนี่ยก็คีบลงกาวไปนะครับแล้วก็ ด้าน สัญญาณเสียงเนี่ยเราก็จิ้มนะครับที่ขา4ขา6นะครับ ก็ถ้าเอาขาหลักเนี่ยก็ต้องเป็นขา4ถูกไหมเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ได้เปิด ให้เสียงมาออกที่ตัว ลำโพงที่หัวไมค์เนี่ยขา6มันก็จะไม่มีออกอยู่แล้วถูกไหมทั้ง Input Output เพราะนั้นเราก็ดูตัวหลักๆก็คือขา4เนี่ยมัน ดูว่ามีเสียงขยายออกมาหรือยังนะครับ ถ้าขยายออกมาแล้วนะครับแล้วเสียงลำโพงข้างนอกยังไม่ดังเราก็ลองเช็คโอห์มลำโพงดูก่อนว่าลำโพงขาดไหมนะครับถ้าลำโพงขาดหรือไม่ขาดก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ถอดไอ้ปลั๊ก ดอกลำโพงออกมาแล้วก็ลองจิ้มดูว่ามันมาถึงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมาไม่ถึงเนี่ยบางทีมันก็อาจตกหล่นอยู่ตาม กลางทางนะอาจจะเป็นตัว C หรืออะไร นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องรายละเอียดแล้วผมก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะยังไม่เคยเจอนะครับ ว่ามันขาดระหว่างทางแล้วแก้อะไรยังไงนะครับก็ขอข้ามไปแล้วกันนะแต่ที่แน่ๆคือเขาจะต้องมาผ่านแจ็คตัวนี้นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นคู่นี้นะ นี่มันจะเป็นคู่นี้นะครับตรงตำแหน่งตรงตูดตรงเนี้ย กับด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตำแหน่งที่ผ่านเสียงนะครับเวลาผ่านเสียงก็คือถ้าเราไม่เสียบแจ็คเนี่ย ไอ้สองจุดเนี้ยเขาก็จะแตะกันอยู่นะครับเป็นเดือยอยู่ข้างในก็จะแตะกันอยู่ก็ทำให้เสียงผ่านออกไปมาถึงตัวปลั๊กลำโพงตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อไปที่ลำโพงอีกทีนึงใช่ไหมแต่ถ้ามันสกปรกหรือว่าเหล็กที่มันควรจะแตะกันอยู่เนี่ยมันแบบมันทางอยู่เงี้ยเสียงมันก็ไม่ผ่านเราก็อาจจะเปลี่ยนแจ็คนะครับหรือว่าต่อตรงแบบที่ผมทำก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ต้องดูก่อนว่ามันมีเสียงมาหรือยังสักฝั่งหนึ่งอ่ะผมจำฝั่งไม่ได้นะเอาเป็นว่าสักฝั่งหนึ่งอ่ะมันมีเสียงมาถึงหรือยังถ้ามันมาถึงแล้วแล้วมันไม่ผ่านออกไปก็คือแจ็คมีปัญหานะครับ แต่ถ้ามันมาไม่ถึงแจ็คก็ท่อนก่อนหน้านะครับระหว่าง IC ขยายเสียงกับมาถึงแจ็คเนี่ยมันขาดตรงไหนอันนั้นก็เป็นเรื่องรายละเอียดที่เราต้องไปหานะครับแต่ยังไงในพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยของวงจรขยายเสียงตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ดู in ดู out ดูไฟเลี้ยงนะครับ และถ้าเจอแบบผมนะก็คือ บางทีก็ดังบางทีก็ดับไปใช้ไปสักพักแล้วดับอะไรเงี้ยก็มาลองใช้แนวทางผมดูได้นะครับก็คือลองแตะดูนะครับว่าเวลาที่ ลำโพงเรามีเสียงเนี่ยมันร้อนเยอะไหมนะครับถ้ามันร้อนเยอะๆเนี่ยก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมก็ต้องทดลองอีกสักพักหนึ่งนะแล้วค่อยส่งงานลูกค้านะครับ ว่า ใช้ไปสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเนี่ยปล่อยให้มีอย่างเงี้ย เสียงซ่าอย่างเงี้ยไปนานๆเนี่ยเครื่องมันมีปัญหาหรือเปล่ามันจ่ายเสียงได้ตลอดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ โอเค สำหรับ คลิปในวันนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับในเรื่องของภาคขยายเสียงนะครับของ SPENDER TM-591DTV นะครับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ